นี่คือนาทีแผ่นดินไหวที่เมืองยองชเวนะครับ ตรงทะเลสาบอินเล เมืองนี้ห่างจากที่เมืองสกายไปนั่งรถประมาณหนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยก็ทำให้เสียหายเยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูความเสียหายกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตข่าวสารที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ผ่านมาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนนะครับ และนี่ถนนทางไปมันดาเลย์จากด้านกลางของประเทศนะครับ มีปัญหานะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ถนนหลักของพม่านะครับ ที่เป็นคอนกรีตเนี่ยมีปัญหากันหลายจุดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนที่จะไปตามเมืองที่สำคัญสำคัญ เพราะว่าถนนได้มีการเสียหายแล้วก็เหมือนแผ่นดินไหวได้บีบอัดถนนแตกเป็นสองส่วนนะครับ ตอนนี้มีข่าวแจ้งว่า คนที่มีกำลังนิดนึงนะครับ พอที่จะมีกำลังเนี่ยเขาก็จะไปอยู่อาศัยกันที่เมืองพิวลิน แต่ว่าเมืองพิวลินเนี่ยต้องผ่านเมืองมันเดเลก่อน แล้วก็เมืองมันเดเลเนี่ย รถที่จะผ่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้อย่างสะดวกนะครับ ต้องมีความระมัดระวังบางสายเนี่ยโดนตัดขาดเลย จาก มันเดเลไปพิวลินเนี่ยไปได้นะครับ แต่ว่ารถหลายๆคันเนี่ยมามันเดเลมาไม่ได้ ต้องขับแบบไหลทางแบบนี้ครับ
အခုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဆိုရင်ပဲ
ที่เมืองพิวลินอากาศดีนะครับตลอดทั้งปีแต่ที่มันเดเลช่วงนี้ฝนตกครับ
မိုးတွေ ရွာတယ် ကြား ပြီးရွာ တယ်ကျွန်တော်တို့က
มีพายุ มันเดเลฝนตกตอนกลางคืนมาสองคืนติดต่อกันแล้วนะครับ
အခုကျွန်တော် တို့ဒီနေ့ ဆိုရင်ပဲမိုးတွေရွာတယ်ကြား
และนี่เรามาดูความเสียหายของหมู่บ้านมิงกุลกันบ้างนะครับ หมู่บ้านมิงกุลเนี่ยเราจะเจอเจดีย์เซตตอยาก่อนเลย หรือที่เรียกกันว่าเจดีย์มิงกุล เจดีย์มิงกุลนี่คือมีรอยร้าวนะครับ มีรอยร้าวเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ไอ้ที่เห็นว่าที่ ไม่หักครึ่งนี่คือไม่สมส่วนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นผลกระทบต่อเอ่อแผ่นดินไหวนะครับ แต่ว่านี่คือเป็นเจดีย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ พระเจ้าประดุงท่านเป็นคนสร้างครับ แล้วก็พระเจ้าพระกยีดอเนี่ยไม่ยอมสร้างต่อพระเจ้าประดุงเนี่ยสอนโคสกร เพราะถือว่าเออเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ เจดีย์มิงกุลนี่คือสร้างทับรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็ใช้ ท่อนซุง เป็นพันๆต้นเลยนะครับ แล้วก็ใช้โซ่ร้อยกันยึดฐานเจดีย์ไว้ทำให้แข็งแกร่งมากและแข็งแรงมากครับ ซึ่งเจดีย์ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ คือเจดีย์ชิวพิเมเนี่ย เสียหายไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าเจดีย์มิงกุลเนี่ยก็ยังตะงานอยู่ยังไม่ค่อยเสียหายมากสักเท่าไหร่ในครั้งนี้นะครับ นี่คือเป็นไวรัลทำความดีณขณะนี้ที่เมืองมันเดเลและเมืองสกายนะครับ อันนี้คือ บริเวณซอย แปดสิบ ของที่มันเดเลนะครับ เป็นชานเมืองมันเดเลซึ่งทางการเนี่ยเขาตั้งเต็นท์มาให้ คือตอนนี้เขาไม่อยากให้อยู่ที่รอบๆพระราชวังมันเดเลแล้วครับ เพราะว่าเขากลัวว่าน้ำสกปรกเขาก็เลย พยายามที่จะ มีรถประกาศนะครับ ให้คนเนี่ยได้ไปชุมนุมกันที่บริเวณเต็นท์ตรงนี้ ทำให้มีเหล่าเซเลบนะครับ แล้วก็ดาราเนี่ยมีเอาของไปแจกนะครับ ในทุกๆวันเลย ไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับ ผู้ประสบภัย ทั้งหลาย นี่คือเรื่องของมันเดเลครับ มีหลายท่านนะครับที่ทำแบบนี้ ซึ่งผมจะสรุปมาให้ ที่สำคัญสำคัญ และนี่ก็คืออีกคนหนึ่งครับ ที่ยอดบริจาคของท่านคนนี้นะครับ สูงมาก ท่านเป็นคนมีชื่อเสียงที่เมียนมานะครับ แล้วก็ ยอดบริจาคของท่านเนี่ยถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทไทยด้วยกัน ผมอยากให้มาดูที่กรุงอังวะสักนิดนึงครับ เอ่อ เสียดายวัดที่มีศิลปะอยุธยา คือวัดยาดาซิมีนครับ วัดนี้เหมือนเอาช่างอยุธยาที่ คราวเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ย ที่โดนกวาดต้อนมาที่กรุงอังวะนะครับ มาร่วมสร้างวัดนี้เลย คือมีศิลปะอยุธยาเนี่ยทั้งวัดเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่จุดเดียวเหมือนวัดบากยาที่มีเสาเป็นรูปครุฑ แต่นี่คือมีบัวนี่ครับเนี่ยบัวที่หัวเสาเลย แล้วก็ มีซุ้มหน้าต่างที่เป็นแบบเปอร์เซีย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยุธยาเอาอิทธิพลมา ไอ้นี่คือเป็น วัด ไม่ใช่วัดกุฎีดาวของอยุธยานะครับ เป็นวัดที่อยู่ในกรุงอังวะคือวัด ยานาดาซิมีน ซึ่งตอนนี้เหลือแค่นี้ครับ ไม่เหลือ ฝีมือตระกูลช่างของอยุธยาเป็นมรดกให้พวกเราได้เห็นกันอีกแล้ว และนี่เรามาดูผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับ ในครั้งนี้ของสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับ ของรัฐฉานก็คือ เมืองยองชเวทะเลสาบอินเลครับ สำหรับความเสียหายของ ทะเลสาบอินเลในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเสียหายหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีวัดที่สำคัญสำคัญเสียหายไปด้วย ถ้าเผื่อว่าท่านจะไปเมืองตองจีนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐฉานเนี่ย ท่านจะต้องผ่านเมืองนี้ก่อน เมืองยองชเวหรือที่ไทยใหญ่เรียกว่าเมืองน้ำจางนะครับ คือเมืองนี้เป็นประตูสู่ รัฐฉาน เป็นพื้นที่ราบ ซึ่งรัฐฉานเนี่ยจะเป็นพื้นที่สูงขึ้นไปนะครับ บนภูเขา แต่ต้องผ่านเมืองนี้ก่อน เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญตอนกลางของประเทศเมียนมาเลยครับ และนี่คือสภาพที่หลังจากที่แผ่นดินไหว ซึ่งใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองนาที แต่ว่า ทำให้ความเสียหายเนี่ยเสียหายหนักมาก ถ้าเผื่อว่าเราไปทัวร์ที่ ทะเลสาบอินเลนะครับ คนขับเรือเนี่ยเขาก็จะพาเราขึ้นไปบ้านด้วย ไปดูบ้านเขา ไปทานข้าวบ้านเขา เอ่อ เวลาเราเหยียบพื้นบ้านเขาเนี่ยฮะ รู้สึกว่าพื้นบ้านเขาเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเจอแผ่นดินไหวแบบนี้ ก็คือทำให้หมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านบนน้ำเนี่ยนะฮะ ได้พังทลายมาได้โดยง่ายเลย มี ร้านที่เป็นร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะครับ ก็พังทลายลงไปด้วย อย่างเช่น ร้านที่ทำร่ม มีบ้านที่ทำ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่ผ้าไหม ใยบัวนะครับ ก็ เสียหายไปในครั้งนี้ด้วย อันนี้วัดสำคัญเลยนะฮะ ชื่อดังเลย อันนี้มีความเสียหายไปเพียงแค่ตรงพื้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้ซุ้มศาลาเนี่ยก็คือเสียหายเยอะเลย อันนี้ อันนี้พื้นนี่เขาเอาดินถมนะครับ ทำเป็นธรณีสงฆ์ อันนี้คือเป็นที่ขายของที่ระลึกต่างๆ บริเวณตรงบริเวณวัดนะครับ ก็ได้พังทลายลงไปเหมือนกัน ดีนะครับที่พระบัวเข็มไม่เป็นอะไร วัดพงตองอู ทะเลสาบอินเลนะครับ มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือว่าการใช้ชีวิตบนสายน้ำนะครับ แล้วก็มีการพายเรือโดยใช้เท้า มีการปลูกพืชบนผิวน้ำนะครับ ปลูกมะเขือเทศ ปลูกแตงกวา แล้วก็มีชีวิตที่อยู่กับสายน้ำ มีธรรมชาติที่งดงาม ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมที่จะมากัน และนี่คือสภาพหลังจากที่แผ่นดินไหวครับ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาในการ ซ่อมแซมนะครับ ปรับปรุงเนี่ย นานสักเท่าไหร่ สำหรับชาวที่อาศัยอยู่ที่ บริเวณนี้นะครับ เขาเรียกว่า เอ่อ ชาวอินตานะครับ เห็นภาพความเสียหายแล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆ ก็ขอให้ฟื้นกลับมาเป็น กำลังใจนะครับ พม่าให้ฟื้นกลับมาโดยเร็วที่สุด ผมจะอัปเดตสถานการณ์ความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวของประเทศพม่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานต่างๆ ที่พวกเรานั้นได้คุ้นชินกันมาให้ได้รับทราบกันนะครับ โดยเร็วที่สุดครับ ขอฝากช่วย เอ่อ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รับข่าวสารไม่พลาดไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับในคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ